บ้านหลังนี้นะคะน่าสนใจตั้งแต่เมื่อวาน นะยายหนูมาเห็นโอ้ยเหมือนบ้านหนูน้อยหมวกแดงอยู่ในป่าเลยอะคือสวยมากชอบมากเลย เห็นหน้าบ้านหลังนี้แล้วคิดถึงบ้านที่เมืองไทย อยากจะจัดหน้าบ้านแบบนี้ ดอกอะไรสวยจังเลย ชอบการจัดสวนหน้าบ้าน นะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนี่ หน้าบ้านคิดถึงเมืองไทยมากๆอยากจัดสวนแบบนี้ แต่ละหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆถนนทางเข้าเนี่ยกว้างขวางมากๆ เขาก็จะแบ่งที่เอาไว้ให้จอดรถหน้าบ้านนะคะ เดินมาถึงมุมนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีป้ายบอกอีกแล้วนะคะเซลล์ นะคะฝั่งนู้นก็เป็น garage sale ก็คือการเปิด โรงจอดรถขายของที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนั่นเอง อันนี้จะเป็นป้ายบ้านที่เขาประกาศขายนะ แล้วก็ มีคนจองที่จะซื้อแล้วนะคะพื้นที่สนามหญ้าด้านข้างและหน้าบ้านกว้างมากเลยค่ะ นี่นะคะบ้านที่เขาประกาศขาย หน้าบ้านข้างบ้านกว้างมากถนนซอยเข้ามานะคะจนสุดซอยเขาจะโค้งนะคะเป็นรูปวงกลม เพื่อให้เราเนี่ย เอ่อไม่ใช่เป็นทางตันสุดซอยเหมือนอย่างที่เมืองไทยนะ เช่นเดียวกันทั้งสองฝาก ทั้งสองฝากนะคะฝากนู้นก็เช่นเดียวกัน จะไม่มีการว่าเป็น สุดซอยเป็นถนนตรงๆนะคะเขาจะมีโค้งให้เราได้วกรถกลับด้วยแล้วก็จะมีบริเวณกว้างให้เราจอดรถไว้ ที่ถนนหน้าบ้านเราได้ ตู้ไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นซอยเข้าไป มีบ้านหลายๆหลังเนี่ยเขาจะมีตู้ไปรษณีย์เอาไว้แค่นี้เอง นะบ้านเลขที่แล้วให้ออกมาเอา นี่ก็เป็นเอ่อ United States Post Postal Service ก็คือไปรษณีย์นั่นเอง ตู้ไปรษณีย์เล็กๆแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วแต่นะ บางบ้านถ้าเขามีสวน เขาก็จะเอาผักผลไม้หรือไข่นะคะมาวางขายริมหน้าบ้านแบบนี้ นะ แล้วก็ ให้เราซื้อเองนะคะเพื่อนๆ ก็หมายถึงว่าไม่มีคนมาขายให้เนาะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่นะคะ เขาก็จะมีกล่องใส่เงินให้ นะ เอาไว้สำหรับเราหย่อนสตังค์ลงไปแล้วเราก็หยิบบลูเบอร์รี่ไปนะคะ หรือว่าจะจ่ายเป็น Venmo ก็ได้ด้วยนะคะ มีสแกนจ่ายด้วย เมื่อเราเดินมาถึงสุดของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีเป็น ทางที่เขาเรียกเอาไว้ว่าเป็น trail นะคะ ก็จะ มีรายละเอียดบอกไว้นะคะ ว่าเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะคะ April ถึง September นะคะ ส่วน October ถึง March เนี่ยจะเปิดที่เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงนะคะ ก็คือ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปขี่จักรยานได้นะคะ แต่ว่า นี่นะคะ เขาจะมีที่กั้นให้แบบนี้ นอกนี้ก็จะเป็น พื้นที่ของหมู่บ้าน ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าเป็น Trail Speed Limit นะคะ ten mile per hour นะคะเพื่อนๆ จะไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานได้เร็วเกินนะคะ จำกัดเอาไว้แล้วทุกคนต้องเคารพกฎนะคะ ถังขยะนะคะ ถุง สำหรับเก็บขี้หมาก็จะมีไว้ให้นะคะ เราจะต้องเอาถุงขี้หมาติดตัวเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หมาเนี่ยจะต้องอยู่ใน สายจูงนะคะ ต้องจูงเอาไว้ ส่วนของโฟโจเนี่ย ก็จะมีถุง เดี๋ยวหนูจะผูกเอาไว้แบบนี้ มาถึงทางแยกนะคะ แยกขวาก็จะ มีสะพานนะคะ สะพานอันนี้ สร้างเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่เทรลที่มันข้ามไปเนี่ย มันจะไปของทางหมู่บ้าน มันไม่ได้มาที่ park นะคะ สะพานนี้ก็เป็นแค่ข้าม เอ่อหนองน้ำนิดเดียวนะคะ ข้ามหนองน้ำข้ามลำธาร เป็นลำธารเล็กๆ นี่นะคะลำธารเล็กๆ เป็นธารธรรมชาติ ก็จะมีที่นั่งพักให้ แต่เป็นเทรลที่จะไปทางหมู่บ้านนะคะ อันนี้ เราจะไปทางทิศนี้นะคะ ก็คือไปที่ park สนามกีฬาของโรงเรียนนะคะ กว้าง กว้างมาก สนามฟุตบอล มีโกด้วย ที่นี่เขาไม่ได้เรียกฟุตบอลนะคะ เพื่อนๆเขาเรียก soccer บ้านหลังนี้นะคะน่าสนใจตั้งแต่เมื่อวาน นะยายหนูมาเห็น โอ้ยเหมือนบ้านหนูน้อยหมวกแดงอยู่ในป่าเลยอะคือสวยมากชอบมากเลย เขาจะปลูกบลูเบอรี่เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลด้วย แอปเปิลก็จะตั้งเป็นแผงเลย แอปเปิลเนี่ยทำไมเป็นพันธุ์เลื้อยเหรอเขาถึงได้ตั้งแบบนี้ หรือว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์ นี่นะคะ เข้าเขตของสวนแล้วนะคะ ก็ พ้นชายของสนามฟุตบอลโรงเรียนพอดี ต้นสนเนี่ยจัดได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ สูงที่สุดในโลกนะคะ ยายหนูไม่ได้ทำผิดกฎนะคะ โฟโจยังอยู่ในสายจูงอยู่ <laughs> ลงมาได้แค่นี้เอง แล้วข้ามสะพานไปก็จะเข้าเขตของหมู่บ้านนะคะ สะพานไม้นะคะ เก่าแก่ อันนี้ก็ หลังจากนั้นนะคะ น่าจะ น่าจะสร้างมาก่อนกาลนาน นะ แล้วก็เขามาสร้างเป็นสะพานปูนอยู่ตรงแถบนู้น จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ ก็เขาจะพาเด็กๆมาเล่นกันที่นี่ เมื่อวานนี้เย็นหนูมาตอนเย็นไม่กล้าถ่ายนะคะ เนื่องจากมีเด็กเล่นอยู่นะ เดี๋ยวโดนข้อหา มีบ้านต้นไม้ด้วย นี่เป็นสนามของโรงเรียน เอ่อ เลนเดนคริสเตียนนะคะ ที่เราผ่านสนามฟุตบอลมาทางด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์สองชั้น น่าจะเป็นหน้าหลังหรือเปล่า บ้านแถวนี้จะค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ แล้วเจ้าของก็เหมือนกับไม่ค่อยมีทุนเนาะในการทำเอ่อเทปูน driveway หรือว่าซ่อมแซมบ้านทำให้บ้านดูดูทรุดโทรม แต่ว่าบ้านหลังตรงข้ามนู่นน่าจะสร้างใหม่สวยงามมาก ดูบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ดูแลเลย ปล่อยให้ ต้นหญ้ารกเต็มไปหมดเลย เมื่อวานนี้เอาน้ำในคลองให้กินไม่ยอมกินนะ วันนี้พกน้ำขวดมา ซุ้มนี้ขายข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ เหลือข้าวโพดอยู่ ห้าฝัก